กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่น่ารักเป็นอย่างสูง ทริปดานัง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก พีเรียดนี้บินตรงจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่สู่สนามบินดานัง เที่ยวครบจบทุกไฮไลท์สำคัญไม่ว่าจะเป็นวัดหลินอึง นั่งกระเช้าไฟฟ้าสู่บานาฮิลส์ เจดีย์เทียนโม่ ช้อปปิ้งตลาดดองบา ชมพระราชวังเว้ นั่งสามล้อซิโล ล่องเรือแม่น้ำหอม ชมพระราชวังอันดิน ฟินสุดๆนั่งเรือกระด้งหมู่บ้านกัมทาน เที่ยวชมเมืองฮอยอัน เมืองที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนื่องจากเป็นตัวอย่างของเมืองท่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการผสมผสานศิลปะและสถาปัตยกรรมทั้งของท้องถิ่นและของต่างชาติไว้อย่างมีเอกลักษณ์ อาคารต่างๆภายในเมืองได้รับการอนุรักษ์ให้อยู่ในสภาพเดิม เป็นอย่างดี ที่นี่มีทั้งงานศิลปะหัตถกรรมแบบดั้งเดิม ร้านค้าแบบโบราณ มีร้านอาหารคาเฟ่ บาร์ ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำ เที่ยวครบจบทุกไฮไลท์สำคัญให้แม่อังดูแลไปเที่ยวนะคะ